ดีทรอยต์แห่งเอเชีย คือชื่อเรียกประเทศไทยในบริบทของอุตสาหกรรมยานยนต์ ไม่ระบุว่าใครเป็นผู้ตั้งหรือว่าผู้ใช้ในครั้งแรก แต่ถูกใช้และก็ถูกเปรียบเทียบมาแล้วเป็นวงกว้าง จากนักวิชาการสื่อมวลชน และผู้เชี่ยวชาญทางอุตสาหกรรมต่างๆ การที่ประเทศไทยได้รับสมญานามเช่นนี้นะครับ ก็เป็นผลมาจากความสำเร็จในการพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ของไทยนั่นเอง ซึ่งคล้ายกับเมืองดีทรอยต์ประเทศสหรัฐอเมริกา ซึ่งเป็นที่ตั้งของผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของโลกอย่างไครสเลอร์ ฟอร์ด เจเนอรัลมอเตอร์ ดังนั้นในเมื่อประเทศไทยเนี่ยกลายเป็นจุดศูนย์กลางการผลิตรถยนต์รายใหญ่ของเอเชีย การเปรียบเทียบดีทรอยต์เนี่ยจึงเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติในหมู่ของผู้ที่ติดตามอุตสาหกรรมนี้ แน่นอนครับว่าการที่เราได้รับสมญานามว่าเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียเนี่ยมันเกิดจากประวัติศาสตร์ของอุตสาหกรรมยานยนต์ที่เติบโตอย่างรวดเร็วและมั่นคงในอดีตที่ผ่านมา ซึ่ง Formula Insight จะเล่าตั้งแต่จุดเริ่มต้นจนถึงสถานการณ์ปัจจุบันให้ฟังครับ ในช่วงก่อนทศวรรษที่ 1960 เนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเนี่ยเกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นทศวรรษที่ 1900 ในช่วงนั้นเนี่ยประเทศไทยเนี่ยยังไม่สามารถจะพัฒนารถยนต์หรือผลิตรถยนต์ได้ด้วยตัวเอง ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการนำเข้าจากต่างประเทศเข้ามาจำหน่าย สินค้าจากรถยนต์เนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่ฟุ่มเฟือยและมีราคาแพง คนทั่วไปเนี่ยเข้าถึงได้ยาก การพัฒนาอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยเนี่ยเริ่มชัดเจนมากเลยในช่วงทศวรรษที่ 1960 เมื่อรัฐบาลไทยเนี่ยได้ออกนโยบายส่งเสริมการลงทุนจากต่างประเทศในอุตสาหกรรมต่างๆ โดยเฉพาะอุตสาหกรรมยานยนต์ รวมถึงการลดภาษีและให้สิทธิพิเศษต่างๆ เพื่อจูงใจบริษัทต่างชาติมาลงทุนในประเทศไทย ในปี 1962 บริษัท โตโยต้ามอเตอร์ไทยแลนด์เป็นหนึ่งในบริษัทแรกๆที่เข้ามาตั้งโรงงานประกอบรถยนต์ในประเทศไทย ซึ่งในระยะแรกเป็นการประกอบรถยนต์จากชิ้นส่วนที่นำเข้าจากต่างประเทศ นอกจากนี้ยังมีบริษัทผู้ผลิตรถยนต์รายอื่นๆ เช่น นิสสัน อิซูซุ และมิตซูบิชิ ตามเข้ามาในช่วงทศวรรษนั้น ในทศวรรษที่ 1970 ถึง 1980 ในช่วงทศวรรษนี้เนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์ในประเทศไทยเนี่ยเริ่มขยายตัวอย่างรวดเร็ว รัฐบาลเนี่ยได้ออกมาตรการเพื่อส่งเสริมการลงทุนและการพัฒนาอุตสาหกรรมในประเทศ เช่น การส่งเสริมให้ใช้ชิ้นส่วนที่ผลิตในประเทศ การสร้างเครือข่ายผู้ผลิตชิ้นส่วนในประเทศเพื่อรองรับกับการผลิตรถยนต์ นอกจากนี้เนี่ยยังมีการสนับสนุนจากรัฐบาลในด้านการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานอีก เช่น การสร้างถนนและระบบขนส่ง ทำให้การผลิตและส่งออกรถยนต์ในประเทศไทยเนี่ยเติบโตอย่างรวดเร็ว ในช่วงทศวรรษที่ 1990 จนถึง 2000 ในช่วงทศวรรษที่ 1990 เนี่ยประเทศไทยเนี่ยเริ่มกลายเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์และส่งออกยานยนต์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ การปรับปรุงโครงสร้างเศรษฐกิจและการเปิดเสรีการค้าเนี่ยทำให้ประเทศไทยเนี่ยสามารถดึงดูดการลงทุนจากประเทศผู้ผลิตรถยนต์ระดับโลกอย่างต่อเนื่อง ในช่วงนี้ประเทศไทยได้รับการยอมรับในฐานะ ฐานการผลิตรถกระบะที่สำคัญของโลก โดยเฉพาะอย่างยิ่งบริษัทโตโยต้า ที่มีโรงงานผลิตรถกระบะจำนวนมากในประเทศไทย ไทยจึงกลายเป็นหนึ่งในผู้ส่งออกรถกระบะรายใหญ่ที่สุดในโลก ในช่วงทศวรรษที่ 2000 จนถึงปัจจุบัน หลังจากปี 2000 เป็นต้นมา ประเทศไทยได้กลายเป็นศูนย์กลางการผลิตรถยนต์ที่สำคัญระดับโลก โดยในช่วงนี้เนี่ยอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยสามารถผลิตรถยนต์ได้มากกว่า 2 ล้านคันต่อปี โดยประมาณครึ่งหนึ่งของการผลิตเป็นการส่งออกไปยังต่างประเทศ ประเทศไทยยังคงดึงดูดการลงทุนจากผู้ผลิตรถยนต์และชิ้นส่วนจากทั่วโลกอย่างต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นบริษัทจากญี่ปุ่น ยุโรป สหรัฐอเมริกา หรือแม้แต่ประเทศจีน ซึ่งทำให้ประเทศไทยมีความแข็งแกร่งในฐานะผู้ผลิตรถยนต์รายใหญ่ของโลก แต่ 30 ปีผ่านไปเนี่ยประเทศไทยหรือดีทรอยต์เอเชียเนี่ยกำลังจะเปลี่ยนแปลงไป มันเป็นผลมาจากอะไร 1. ความต้องการในประเทศเนี่ยลดลงแต่เศรษฐกิจเนี่ยก็ยังทรงตัวอยู่ ผิดกับเพื่อนๆบ้านอย่างเช่นมาเลเซียและอินโดนีเซีย เศรษฐกิจเขาค่อยๆดีอย่างต่อเนื่องทำให้ดึงดูดนักลงทุนได้มากกว่าประเทศเรา 2. ผู้ผลิตรถยนต์สัญชาติอเมริกาก็ถอยตัวกลับบ้านไปแล้วนะครับ แล้วก็จะไม่มีวันกลับมาไทยอีกแล้ว เพราะว่าดีทรอยต์แห่งอเมริกาเองก็ยังเอาตัวไม่รอด 3. ค่ายรถญี่ปุ่นดั้งเดิมเนี่ยก็เริ่มย้ายฐานการผลิต 4. กระแสยานยนต์ของโลกเนี่ยมีทิศทางที่เปลี่ยนไป รถยนต์ ICE หรือรถยนต์สันดาปภายในเนี่ยกำลังถูกแทนที่ด้วยรถยนต์ไฟฟ้า เมื่อรถ ICE เนี่ยได้รับความนิยมลดลง มันก็เลยไม่คุ้มกับการผลิตรถยนต์ในประเทศ ส่วนอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยคือเรื่องอัตราภาษีที่รัฐบาลเนี่ยเอื้อให้กับรถจากประเทศจีนเข้ามาในราคาที่ถูกกว่าทำให้รถยนต์ดั้งเดิมเนี่ยต้องเปลี่ยนแผนการผลิตไปการนำเข้าจากจีนมาขายแทน 5. ยุทธศาสตร์โลกแห่งอนาคตเนี่ยไม่เอื้อต่อความเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชีย จีนผู้ผลิตรถยนต์ในอนาคตเนี่ยเขาเลือกวิธีในการกระจายความเสี่ยงด้วยการไปสร้างฐานการผลิตแบบกระจายไปในภูมิภาคต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นประเทศเล็กๆก็ตาม ผิดกับค่ายญี่ปุ่นหรือยุโรปเนี่ยที่เลือกเฉพาะศูนย์กลางการผลิตหรือภูมิภาคที่เป็นศูนย์กลางในการตั้งโรงงานผลิต วิศวกรรมยานยนต์ยุคใหม่เนี่ยก็ทำให้พัฒนารถยนต์หรือประกอบรถยนต์ได้เร็วขึ้น ใช้ชิ้นส่วนน้อยลง มีขั้นตอนการประกอบที่ลดลงทำให้ผลิตรถเนี่ยได้มากขึ้น มีข้อสงสัยว่าการส่งเสริมการลงทุนของรถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยของภาครัฐเนี่ยจะทำให้การส่งออกรถยนต์ไทยเนี่ยทำได้อย่างแท้จริงหรือไม่ ทีนี้ก็มาดูกันว่าในอนาคตเนี่ยประเทศไทยเนี่ยจะกลับมาเป็นดีทรอยต์แห่งเอเชียได้หรือไม่ หรือมันจะไม่มีวันนั้นอีกแล้ว ถ้าคุณชอบเนื้อหาเจาะลึกแบบนี้ติดตาม Formula Insight ได้ทางช่อง Autoinfo Online อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ